การมีหลายอาชีพเป็นทางรอดที่ดีที่สุด เราไม่อยากให้ใครมาตราหน้าพ่อแม่แล้วว่า ลูกเป็นตุ๊ด แค่พูดว่าตั้งแต่วันนี้ ไม่อยากแต่งหน้าแล้ว แต่วันนั้นมาโอกาสมันก็ซ่อนอยู่ในนี้อีกแล้ว ต้องสวัสดีก่อนว่าสวัสดีครับก็ได้ค่ะ เวลานึกถึงเจ๊หวีสังกะสีเหล็กเนี่ยจะนึกถึงความเชี่ยวชาญในด้านอาหาร แล้วก็คนที่ สอนให้โอกาสเหมือนแบบแบ่งปันความรู้ เราเป็นคนทำอาชีพในวงการบันเทิงเราคิด create ก่อนแล้วว่าเราจะวางตัวละครตัวหนึ่งเพราะถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้วางตัวละครเราจะกลายเป็นแค่เพศทางเลือกหรือกระเทยที่แต่งผู้หญิงมาหนึ่งคนแต่การที่มีตัวละครตัวนี้ที่ชื่อว่าเจ๊หวีสังกะสีเหล็กเนี่ยเป็นเหมือนลายเซ็นโลโก้ของเราว่าถ้านึกถึงชื่อนี้แต่งตัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะนึกถึงคนคนนี้ ก่อนความฝันอยากเป็นนักร้องประกวดร้องเพลงตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะแล้วก็เป็นเชฟทำอาหารแล้วก็ Influencer ในการพาท่องเที่ยวพากินพาทำแล้วก็สอนต่างๆเป็นวิทยากรด้วย ให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารการแต่งหน้าเพื่อคนจะได้มีอาชีพและอีกหนึ่งอย่างล่าสุดก็คือ มีโอกาสได้ไปทดลองในการแสดง
แล้วเราทำหลายอาชีพอย่างเงี้ยเคยถูกมองว่าแบบทำอาชีพแบบจับฉ่าย
โอ้คำนี้ตั้งแต่แรกเลยค่ะมนุษย์อ่ะถูกสังคมที่เป็นรุ่นต่อรุ่นอ่ะตีหัวก่อนเลยว่าทำหลายอาชีพมันไม่ได้ดี ในยุคก่อนน่ะถ้าหลายอาชีพเนี่ยมันจะไม่มีการทุ่มเทหรือสละเวลาไปเรียนรู้และศึกษามาอย่างชำนาญ แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมัยก่อนที่เราทำงานหนึ่งด้านมันหมายความว่าเราจะมีรายรับทางเดียวแต่ทุกวันนี้ถ้าวันนี้เรามีรายรับสามทาง นั่นหมายความว่าถ้าอาชีพหนึ่งจะจำเป็นจะต้องจบลง เรามีอาชีพสองสามสำรองทันทีเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าทุกวันนี้คำว่าจับไฉอ่ะ มันสำหรับคนมั่ว เอามารวมๆกันแต่สำหรับเราการมีหลายอาชีพเป็นทางรอดที่ดีที่สุด การที่ไม่ยอมรับจากสังคมเนี่ยเราจะอายแต่อายมากกว่านี้เข้าไปอีกคือพ่อแม่เรามีลูกเป็นตุ๊ดถึงพ่อแม่เราจะรับได้ในสังคมแต่สิ่งที่มันรับไม่ได้จริงๆคือเราไม่อยากให้ใครมาตราหน้าพ่อแม่แล้วว่า ลูกเป็นตุ๊ด มันไม่ได้ภูมิใจแต่ยุคของเราอ่ะมันเป็นยุคที่ต้องหลบซ่อนหลบซ่อนกับคำดูถูกคำพูดแบบแค่พูดสนุกปากถ้าวันนี้ถามย้อนกลับไปว่าเรามีลูกอ่ะแล้วลูกเราเป็นเพศทางเลือกอ่ะเราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหรอถึงเราแก้มันไม่ได้อ่ะแต่ เราก็อยากเป็นเพศปกติ
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะก้าวข้ามความกลัวหรือความไม่ถูกยอมรับตรงนั้นได้
เราเริ่มคิดได้ตั้งแต่อายุประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้า เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้พ่อแม่อาย การก้าวผ่านของเราเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่น โดยที่เราอ่ะกลับมาทำให้ตัวเองอ่ะ มัน up level ขึ้น มันดูมีคุณค่าขึ้น ตอนเด็กๆเนี่ยคำแรกเลยที่ตีใส่หน้าเลยคำว่าอีตุ๊ด มันไม่ได้คำแรงนะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปด่าเขาอีเลวอีนรกความหมายเดียวกันเลยอะความรู้สึกมันสตันใจเลยว่าชอบไหมล่ะ ถ้าไม่ชอบทำไมถึงสนุกกับคำที่ไปตีตาคนอื่นเขา วันนี้ถ้าย้อนกลับไปอะ ถามพ่อแม่ถามคนแถวบ้าน จะรู้เลยว่านี่คือช่างแต่งหน้าศิลปิน พอคำนี้เสร็จปุ๊บมันทำให้พ่อแม่เราพลาวไปหมดเลย เราคิดว่านี่คือรางวัลที่เรามอบให้พ่อแม่เรา พอพูดแบบนี้ความภูมิใจมันย้อนกลับมา แต่ถ้าถามว่ามันแก้ได้หมดไหม มันแก้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเมื่อพูดถึงเราเมื่อพูดถึงเพศทางเลือก มันคือความภูมิใจหนึ่งที่พ่อแม่เราบอกว่าอาชีพเนี้ย มันมีเกียรติ คำที่ฝังใจที่สุดก็คือก็ได้แค่ช่างแต่งหน้ากระจอกกระจอก แต่งหน้าเฉพาะนักร้องลูกทุ่งโอ้โหคำนี้แรงมากสำหรับชีวิตเพราะ ทั้งสองอย่างเป็นความรักและความสุขเพราะฉะนั้นการที่คุณดูถูกเราแบบนี้ มันหมายความว่าคุณเนี่ยเหยียบแม้กระทั่งความรู้สึกเราความรักของเราในอาชีพแล้วคุณดูถูกว่าอาชีพที่เราอะทำอะมันต่ำต้อยแต่ถ้าเปรียบในมุมของเราอะอาชีพของเรามันสูงส่งมากเลยวันนี้การที่เราจะแต่งนักร้องสักคนที่มีชื่อเสียงนะมันเหมือนมันปีนทะเยอทะยานไปใกล้ความฝันเราที่สุดนี่คือความภาคภูมิใจของเรา
เราล้มลุกคลุกคลานมาขนาดไหนคะ
หนึ่งคือการใช้อาชีพหรือสังคมบางทีอยากจะหายตัวไปแล้วจากการผิดพลาดในชีวิตจากการดูถูกจากสิ่งรอบข้างที่สังคมมันโหดร้ายมากเกือบเลิกเป็นช่างแต่งหน้า เราเป็นช่างแต่งหน้าประจำเขามาตลอดสิ่งที่ศิลปินคนนั้นพูดกับเรานะแรงมากพูดว่าวันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วนะไม่ต้องแต่งหน้ามาช่วยพี่ดูแลชุดพอมันเหมือนเราโดนขยี้ตรงหน้าเลยว่า อาชีพที่ทำมาทั้งหมดอ่ะเขาไม่ได้รักเราเขาเลือกคนอื่นที่มาแต่งห้านาทีแรกวิ่งเข้าไปห้องน้ำแล้วร้องไห้ร้อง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  แล้วพูดว่าตั้งแต่วันนี้ ไม่อยากแต่งหน้าแล้ว มาทำให้หยุดแต่งหน้าไปสามปีสามปีนั่นน่ะ กลับไปทบทวนตัวเองว่าจะทำมันไหมเราไปย้อนดูการแต่งหน้าทุกอย่างการทำผมทุกอย่างเพื่อ ให้กลับมาแล้วดีที่สุดนี่คืออยากจะบอกทุกคนว่า ใน วิกฤตทุกๆครั้ง มันจะมีความพิเศษ หรือโอกาสพิเศษ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพุ่งไปข้างหน้า ถ้าไม่เกิดวันนั้นเราจะไม่มีพลังเลยสักนิดที่จะเดินให้มันนำความผิดพลาด หรือการเรียนรู้ให้มันแซงมาได้เพราะว่าใจเราจะเอาชนะ คำว่าโกหกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ ในมุมของเราเองความคิดเห็นส่วนตัว โกหกมีสองประเภทหนึ่งคือโกหกขาวสองคือโกหกดำ เราเลือกที่จะโกหกขาวคำว่าโกหกขาวนั่นหมายความว่า คำโกหกเพื่อให้คนสบายใจ ให้ตัวเองสบายใจหรือเพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือพูดง่ายๆว่าเข้าข้างตัวเองย้อนไปเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วเราไปช่างแต่งหน้าตอกต่อยแล้วทำไงดีอะให้คนรู้จักเราอะ ใครถามเราทำอะไรอาชีพอะไรเป็นช่างแต่งหน้าจ้าแต่งศิลปินดารานักร้องแต่ใจจริงคือยังไม่ได้แต่งเลยยุคนั้นยังไม่แต่งเลยณวันนั้นที่โกหกขาวมันเป็นแรงบันดาลใจว่า วันนี้เมื่อย้อนกลับมาดูได้ทำตามที่พูดหมดเลยนั่นคือได้แต่งศิลปินทั้งค่ายใหญ่ค่ายเล็กนักร้องดังที่สุดระดับประเทศเราแต่งมาหมดเลย ต้องเท้าความไปก่อนว่า เจ๊หวีสังกะสีเหล็กเนี่ยมีร้านอาหารชื่อว่าเจ๊เจ๊หวีสังกะสีเหล็กเลยเป็นร้านที่เกิดมาไวมากจากการกินอาหารกับเพื่อนเราไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนคนอื่นเรารู้ว่า character คืออะไรเวลาเราแต่งแบบนี้ออกไปคนเห็นเราแล้วอยากรู้สึกว่า นี่คือใครอยากรู้จักทันทีนี่แหละเราขายจุดนี้แล้วอาหารของเราก็คือเราทำขึ้นมาสามสิบเมนู พอทำอาหารเสร็จนะตอนนั้น ในช่วงเวลาไม่ถึงสองเดือนมันดังมากจนนั้นทำให้เรารู้สึกว่า เรารับมือไม่ทันกับการทำร้านอาหาร เพราะเรารับมือไม่ทันแล้วเราบริหารจัดการไม่เป็นเลยเพราะว่า ไม่มีความชำนาญในด้านอาชีพนี้เลย เราก็ไว้ใจแล้วก็ ผิดพลาดเราไม่โทษเขาเลยนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีข้อดีแล้วข้อเสียส่วนเราก็มีข้อดีข้อเสียแต่มันทำให้เราเสียใจมากย้อนกลับไปมันรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราไม่พลาดเราจะรวยมากหนักกว่านั้นคือพอเราผิดพลาดแล้วเหมือนคนมายืนเหยียบหัวใจเราก็คือปิดร้านเท่ากับเจ๊ง คุณไม่เคยถามเลยว่าอะไรเกิดขึ้นในร้านเราแล้วเราไม่มีสิทธิ์อธิบายเลยแต่วันนั้นมาโอกาสมันก็ซ่อนอยู่ในนี้อีกแล้วเพราะแม่ก็จะบอกว่า นี่ไงล่ะ ชื่อคำว่าเจ๊หวีสังกะสีเหล็ก เอาไปทำมาหากินไปขายของแห้งไปออกออนไลน์ ทำให้คนส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งรู้จักเราแล้วก็เริ่มรักเราอยากรู้จักตัวตนเรามากขึ้นเพราะว่าความผิดพลาดวันนั้น ก็จริงๆจากการช่วยเหลือเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ถูกหักหลัง คือคนที่สนิทกันทั้งหมดเลย และที่มันเจ็บใจเพราะว่าคนที่ทำกับเราเป็นคนที่เรารักมากด้วยเราถึงช่วยเหลือ อยากไปช่างแต่งหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบ ไปแทนลูกค้าแล้วก็ไปเอาลูกค้าเลยใครจะทำก็แล้วแต่แต่เราไม่ทำเพราะว่า เราให้เกียรติในวิชาชีพของเรา พลังมหาศาลที่คุณค่าในวิชาชีพ ที่เขาจ้างเรากับเราไปขอทำ แตกต่างมากเรายึดเรื่องนี้เป็นสำคัญมากถ้าวันนี้เราทำงานกับเงินเราจะได้แค่เงินแต่ศิลปินจะรู้ว่าวันนี้ถ้าทำงานกับความรัก เรารู้เลยว่าเราเป็นมากกว่าเพื่อนพี่น้องไม่ใช่แค่จ้างเรานะแต่เราคิดว่าคุณเป็นญาติพี่น้องเราเลย ก็จริงๆ safe zone มันดี มันดีมากสำหรับคน แต่ทุกๆครั้งของการเปลี่ยนแปลงมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวในการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เรากลัวในการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าชีวิตเนี่ยมันจะเดินทางมาเรื่อยๆ อยากจะบอกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่าไปกลัว เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในนั้นเนี่ยมันจะแฝงและซ่อนโอกาสและความสำเร็จใหม่ๆ ที่สวยงามเสมอ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เพราะทุกอาชีพมีคุณค่า เจ๊หวีสังกะสีเหล็ก เจ๊ใหญ่หลายอาชีพ